สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูรินในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กันอีกครั้งแล้วค่ะ วันนี้คุณครูรินจะพาเด็กๆไปเรียนหลักภาษากัน แต่จะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเด็กๆตามไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูรินจะพาเด็กๆไปทำความรู้จักกับสระอะกันนะคะ สระอะมีเสียงสั้น เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น กะ จะ ปะ ทะ มะ เมื่อมีตัวสะกด สระอะจะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศ เช่น กัด ขับ รัก ฟัน ฉัน นับ สับ เดี๋ยวเราจะไปฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำ คำที่ประสมสระอะและไม่มีตัวสะกดกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปอ่านตามครูรินเลยค่ะ คำแรก กะ กอ อะ กะ จะ จอ อะ จะ ตะ ตอ อะ ตะ บะ บอ อะ บะ ทะ ทอ อะ ทะ ชะ ชอ อะ ชะ ละ ลอ อะ ละ ระ รอ อะ ระ มะ มอ อะ มะ สะ สอ อะ สะ ปะ ปอ อะ ปะ วะ วอ อะ วะ พะ พอ อะ พะ ขะ ขอ อะ ขะ นะ นอ อะ นะ วันนี้คุณครูรินจะพาเด็กๆไปเรียนรู้คำสระอะให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะไปเรียนรู้ที่ไหน ตามมากันเลยค่ะ วันนี้คุณครูรินจะพาเด็กๆเข้าไปเรียนรู้สระอะที่ห้องครัวกันนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรในห้องครัวบ้างไหมคะ วันนี้คุณครูรินได้นำสิ่งของต่างๆ ไปวางไว้ในห้องครัวเต็มไปหมดเลย ให้เด็กๆช่วยกันสังเกตนะคะ ว่าเด็กๆมองเห็นอะไรที่อยู่ในห้องครัว ที่เป็นคำที่ผสมสระอะนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูรินจะให้เวลาเด็กๆสังเกตนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้คำเหล่านั้นพร้อมๆกันค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าสิ่งที่เด็กๆสังเกตเห็นจะตรงกับครูรินหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ภาพแรกสิ่งนี้เรียกว่าช่องทางเข้าออกของบ้านเรือน อาคารหรือห้องต่างๆ จะมีบานสำหรับเปิดปิด เรียกว่าประตูนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ถ้าเด็กๆสังเกตบริเวณประตู เด็กๆจะเห็นภาพชนิดหนึ่งติดอยู่ ภาพนี้คือภาพของอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพรถกระบะ กระบะจะเป็นภาชนะทรงตื้น ก้นแบนมีขอบนะคะ ถัดมาค่ะ ถ้าเด็กๆสังเกตบริเวณชั้นวางของเด็กๆจะเห็นน้ำขาวขุ่นที่ได้จากการคั้นเนื้อมะพร้าวขูดรวมกับน้ำ เรียกว่ากะทิ กะทิจะมีรสชาติหวานมันค่ะ เอาไว้ทำขนมหรือทำอาหารได้ค่ะ ตรงบริเวณกะทิ จะมีส่วนของเปลือกที่แข็งหุ้มเนื้อมะพร้าวอยู่ ส่วนนี้เรียกว่ากะลานะคะ กะลาจะเป็นส่วนที่ห่อหุ้มผลของมะพร้าวเอาไว้ค่ะ ถัดมาค่ะ เด็กๆคงสงสัยว่าเอ๊ะ อะไรสีดำๆนะ สิ่งนี้คือขนมชนิดหนึ่งค่ะ เรียกว่ากะละแม กะละแมเป็นขนมที่ทำด้วยข้าวเหนียว กะทิ และน้ำตาล กวนเข้าด้วยกันจนเหนียวหนึบ เป็นสีดำนะคะ ถ้าเด็กๆมองไปบริเวณหน้าต่าง เด็กๆจะเห็นวิวของภาพนี้ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือคำว่าทะเล ทะเลคือแหล่งน้ำขนาดใหญ่ อยู่ขอบขอบของมหาสมุทร แต่จะมีขนาดเล็กกว่ามหาสมุทรนะคะ ถ้าเด็กๆสังเกตที่ตู้เก็บของ จะเจอภาพสัตว์ที่มีหน้าตาคล้ายลิง ภาพนี้คือชะนีนั่นเองค่ะ ชะนีเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม จะมีแขนยาวกว่าขามาก มีขนนุ่ม เดินตัวตรงได้ และร้องเสียงดังด้วยค่ะ ภาพต่อไปเด็กๆอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตา เพราะเคยเห็นสิ่งนี้ที่บ้าน นั่นก็คือกระทะนั่นเองค่ะ กระทะเป็นภาชนะหุงต้ม ปากกว้าง ผายออก ทำด้วยโลหะ จะมีทั้งก้นลึกและก็ก้นตื้นค่ะ ถัดจากกระทะจะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นผลอะไรนะ มีผิวขรุขระ ผลนี้เป็นไม้เถาชนิดหนึ่งค่ะ มีรสขมแต่กินได้ เรียกว่ามะระนะคะ ใช้ทำอาหารอร่อยเลยค่ะ ต่อมาค่ะ อะไรนะ สีดำๆ เป็นเครื่องปรุงชนิดหนึ่งค่ะ มีรสเค็ม อาจจะสีดำหรือสีน้ำตาลแดง เรียกว่ากะปินะคะ กะปิจะทำมาจากกุ้งหรือเคยโขลกกับเกลือ แล้วหมักรวมกันไว้ค่ะ ต่อมาถ้าเด็กๆสังเกตบริเวณโต๊ะอาหาร เด็กๆจะเห็นดอกไม้ชนิดหนึ่งวางอยู่ ดอกนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ดอกไม้ชนิดนี้คือดอกมะลินั่นเอง มะลิเป็นไม้พุ่ม ดอกสีขาว มีกลิ่นหอมมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ถ้าใครสังเกตดีๆ ที่ใต้โต๊ะจะเห็นสิ่งนี้วางอยู่ สิ่งนี้เรียกว่า ตะปูค่ะ ตะปูเป็นโลหะปลายแหลม หัวมนแบน สำหรับตอกตรึงสิ่งอื่นให้แน่น มีหลายชนิดเลยนะคะ ภาพต่อมาค่ะ เป็นชื่อไม้ต้นเนื้ออ่อนชนิดหนึ่ง ใบจะใหญ่เป็นแฉกๆ ขอบใบจะหยักนะคะ เรียกว่ามะละกอ มะละกอเนี่ยลักษณะก้านใบจะยาว ดอกจะแยกเพศอยู่กันคนละต้นนะคะ เด็กๆชอบทานมะละกอกันไหมคะ ภาพต่อมาค่ะ เด็กๆจะเห็นสิ่งนี้วางอยู่บนโต๊ะใช่ไหมคะ สิ่งนี้เรียกว่า ตะกร้าค่ะ ตะกร้าเป็นภาชนะสานโปร่งสำหรับใส่สิ่งของจะทำด้วยหวายหรือไม้ไผ่หรือพลาสติก มีรูปทรงต่างๆ มีทั้งหูหิ้วและไม่มีค่ะ ข้างๆตะกร้า จะมีสิ่งนี้วางอยู่เป็นชื่ออาหารชนิดหนึ่งนะคะ เป็นอาหารจีน เรียกว่าพะโล้ค่ะ พะโล้เป็นอาหารที่นำเนื้อไข่มาต้มกับเครื่องเทศนะคะ แล้วจะปรุงรสชาติหวานเค็มค่ะ ถ้าเด็กๆสังเกตไปที่ประตู เด็กๆจะเห็นสิ่งนี้ สิ่งใสๆนี้เรียกว่า กระจกค่ะ กระจกหรือแก้วที่ทำเป็นแผ่น อาจจะใช้ทำบานประตูหรือหน้าต่างก็ได้ค่ะ เรายังอยู่กันที่ประตูนะคะ เด็กๆจะเห็นสิ่งนี้ห้อยอยู่ที่ประตูค่ะ สิ่งนี้เป็นเครื่องทำสัญญาณขนาดเล็กทำด้วยโลหะ เรียกว่ากระดิ่งนะคะ กระดิ่งจะมีรูปร่างคล้ายระฆัง มีตุ้มเล็กๆข้างใน เอาไว้ทำให้เกิดเสียงค่ะ ภาพต่อไปถ้าเด็กๆสังเกตดีๆ เด็กๆจะเห็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก ยืนอยู่ข้างๆเก้าอี้ ภาพนี้คือ กระต่ายนั่นเองค่ะ กระต่ายจะมีหูยาว ขนปุย มีฟันแทะด้านบน กระพุ้งแก้มมีขนน่ารักใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ เด็กๆจะเห็นผลไม้ชนิดนี้วางอยู่ที่เก้าอี้ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ผลไม้นี้คือ มะพร้าว มะพร้าวเป็นชื่อไม้ต้นสูงชะลูด จะไม่แตกกิ่งก้านนะคะ ผลกลมหรือรี ลักษณะสามเหลี่ยมก็มีค่ะ ภาพต่อมาค่ะ เป็นชื่อไม้ต้น มีหลายพันธุ์เลยนะคะ สิ่งนี้คือ มะม่วงนั่นเองค่ะ มะม่วงเป็นไม้ต้น ที่มีใบอ่อนและผลใช้เป็นอาหารได้ มีหลายพันธุ์นะคะ เช่น แก้ว เขียวเสวย ใกล้ๆกับมะม่วงเด็กๆ จะเห็นอะไรนะ เป็นฝักสีน้ำตาล สิ่งนี้เรียกว่ามะขามค่ะ มะขามเป็นไม้ต้นขนาดใหญ่ ผลจะเป็นฝักโค้งงอ ข้างในจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ บางทีก็มีรสเปรี้ยวและหวานค่ะ ในตะกร้าเรายังสังเกตเห็นสิ่งนี้อีกนะคะ สิ่งนี้เป็นไม้ล้มลุกค่ะ เรียกว่า สับปะรด สับปะรด ลำต้นจะมีลักษณะเป็นข้อสั้นๆนะคะ ใบจะเรียวยาว ปลายแหลม ผลข้างในจะมีรสเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ ภาพต่อไปค่ะ เป็นผลกลมสีเขียวเปลือกบางมากเลยค่ะ สิ่งนี้เรียกว่า มะนาวค่ะ มะนาวเมื่อสุก ผลจะเป็นสีเหลืองนะคะ เราจะนำน้ำมาคั้นให้มีรสเปรี้ยวเพื่อปรุงอาหารหรือใช้เป็นเครื่องดื่มได้ค่ะ ภาพต่อมาค่ะ เป็นภาชนะก้นลึก ปากกว้างทำด้วยพลาสติกหรือโลหะค่ะ เรียกว่า กะละมังค่ะ กะละมังจะมีไว้สำหรับใส่ของหรือซักล้างสิ่งต่างๆค่ะ ในกะละมังเด็กๆจะเจอสิ่งนี้อยู่ใช่ไหมคะ สิ่งนี้คือไม้พุ่มชนิดหนึ่ง กินได้ด้วยนะคะ เรียกว่า มะเขือค่ะ มะเขือจะมีอยู่หลายพันธุ์นะคะ ทั้งมะเขือเปราะ มะเขือยาว ข้างๆมะเขือ เด็กๆจะสังเกตเห็นผลสีแดงๆกลมๆนี้ เป็นไม้ล้มลุกชนิดหนึ่งค่ะ มีรูปร่างแตกต่างกันไปตามพันธุ์ เรียกว่ามะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศจะมีผิวเรียบบาง ช้ำง่ายค่ะ ผลสุกจะมีสีแดงสด เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้คำสระอะไปทั้งหมดกี่คำคะวันนี้ ถ้ายังจำไม่ได้เด็กๆเปิดย้อนกลับไปดูคลิปอีกทีนะคะ เรียนจบแล้วเดี๋ยวเด็กๆมาช่วยคุณครูรินสรุปบทเรียนกันนะคะ ว่าวันนี้เราเรียนเรื่องสระอะเป็นยังไงกันบ้าง ใช่แล้วค่ะ สระอะจะมีเสียงสั้นนะคะ เวลาที่เด็กๆอ่านจะต้องออกเสียงสั้นนะคะ สระอะจะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นค่ะ เช่นคำว่า กะลา ตะปู ชะนี กะปิ มะระ มะลิ กระทะ ตะกร้า มะเขือ และมะละกอค่ะ นอกจากนั้นแล้วยังมีคำสระอะอีกเยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้เราได้เรียนคำที่ประสมสระอะไม่มีตัวสะกดไปแล้ว คุณครูรินฝากให้เด็กๆนะคะ มันฝึกอ่าน เขียน ทบทวนบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้เก่งๆค่ะ เช่นเคยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ คุณครูรินก็มีภาระงานเพื่อให้เด็กๆได้ทบทวนความรู้ที่เรียนมา โดยวันนี้จะให้นักเรียนเลือกคำที่ประสมสระอะที่เราได้เรียนมาเมื่อกี้นะคะนำมา10คำค่ะ แล้วนำมาแต่งประโยคให้ได้10ประโยค เด็กๆทำงานลงในสมุดนะคะ อย่าลืมเวลาทำงานทุกครั้ง เขียนตัวบรรจงให้ถูกต้องสวยงาม วันนี้คุณครูรินมีตัวอย่างให้เด็กๆดู2ประโยคนะคะคำที่1กระทะ แต่งประโยคได้ว่า แม่ล้างกระทะ คำที่2มะเขือ แต่งประโยคได้ว่า ฉันเก็บมะเขือ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ